เช้าอันแสนวุ่นวายที่คอนโดของโบกี้ ทุกคนยังคงยุ่งอยู่กับการตรวจและปรับปรุงต้นฉบับ ยิ่งดาต้าไม่อยู่ งานก็ยิ่งหนักขึ้น เพราะทุกคนต้องช่วยกันทำงานส่วนที่เป็นของดาต้า เดี๋ยวกูจะไปเยี่ยมแม่ดาหน่อยนะ เกรซพูดขึ้นหลังจากเดินออกมาจากในครัว เฮ้ย ค่อยไปด้วยกัน โบกี้เงยหน้าขึ้นตอบก่อนจะก้มกลับลงไปวุ่นอยู่กับงานต่อ แล้วมึงจะไปตอนไหน เกรซถามต่อก่อนจะเดินไปนั่งที่โซฟาข้างๆ มึงเห็นกูว่างบ้างไหม กูไม่ใช่มึงนะที่มานั่งๆนอนๆไม่ช่วยอะไรสักอย่าง โบกี้หันไปต่อว่าเพื่อนด้วยอารมณ์หงุดหงิด อ้าว อีนี่ กูไม่ได้อยากได้เงินปะวะ แต่มึงก็กินอยู่นี่ คอนโดนี้ก็เงินกู หามาจากตรงนี้ ข้าวที่มึงแดกทุกวัน นั่นก็เงินกูเหมือนกัน มากินฟรีอยู่ฟรี ไม่ทำอะไรเลย ด้วยความโมโห โบกี้จึงได้ตอบกลับไปอย่างแรง จนทำให้เกตเลือดขึ้นหน้าเลยเหมือนกัน ได้ กูจะไม่กลับมาเหยียบที่นี่อีก ถ้ามึงคิดกับกูแบบนี้นะ เชิญพวกมึงทำเหี้ยกันไปเลย กูจะดูสิ พวกมึงจะเจริญไหม พูดจบเกตก็ลุกขึ้นจากโซฟาแล้วสาวเท้าเดินออกไปอย่างทันที มึงจะไปไหน ผักกาดลุกขึ้น โบกี้ก็หันไปถามทันที กูว่ามึงพูดแรงไปนะโบ อย่างน้อยมันก็มาคอยอยู่คุยเป็นเพื่อนได้ ใช้ไปซื้อข้าวซื้อของมันก็ไปตลอด จะพูดอะไรอ่ะ มึงนึกถึงเพื่อนบ้าง ไม่ใช่นึกถึงแต่ผลประโยชน์ ผักกาดทิ้งข้อคิดไว้ให้เจ้าของห้องก่อนจะวิ่งออกไปตามเพื่อนกลับมา โบกี้ฉุกคิดขึ้นได้ว่าตัวเองก็พูดแรงเกินไปจริงๆ เกต เกต ผักกาดร้องเรียกคนที่ยืนปาดน้ำตาอยู่หน้าลิฟต์พร้อมกับวิ่งเข้าไปหา มึงจะตามมาด่าอะไรกูอีก กูไม่ได้ตามมาด่า กูมาตามมึงกลับไป อยากไปเยี่ยมไอ้ดาไม่ใช่หรอ มึงไม่ได้ยินหรอ โบกี้มันด่ากูขนาดนั้นน่ะ กูกลับไปเหยียบห้องมันอีก ก็หมาแล้ว เอาน่า ส่วนหนึ่งของห้องมัน ก็กูช่วยไหมล่ะ มึงเองก็เป็นคนแนะนำให้มันรู้จักนิยาย จนเป็นช่องทางหาเงิน มึงก็มีสิทธิ์จะอยู่ อีโบมันก็ปากหมาแบบนี้แหละ ยังไม่ชินอีกหรือไง แล้วถ้ากูกลับไป มันจะด่ากูอีกไหม ถ้ามันด่ามึง เดี๋ยวกูจะด่ามันเอง โอเคไหม สุดท้ายเกตก็ยอมกลับมานั่งรอเพื่อนๆ โบกี้คิดได้ก็ขอโทษเพื่อนที่พูดออกไปแบบนั้น เพราะเครียด กลัวส่งงานไม่ทันตามกำหนด เกตเองก็พยายามไม่สนใจ พี่เพิ่งจะโอนเงินให้แกไปไม่ใช่หรอ ทำไมหมดไวจังวะ เสียงผักกาดยืนคุยโทรศัพท์กับนักศึกษาแฟนหนุ่มของเธอ สีหน้าดูจะเคร่งเครียด แน่นอนว่าจากบทสนทนาเรื่องที่กำลังคุยกันอยู่นั้นเป็นเรื่องเงินแน่นอน คราวที่แล้วให้ไปตั้งเยอะ นี่ก็เพิ่งจะไม่กี่วันเอง ทำไมหมดไว ไม่ใช่เอาไปเล่นบาคาร่าอะไรนั่นหมดอีกนะ เสียงคุยโทรศัพท์เริ่มดังขึ้นกว่าเดิม ตามสภาวะอารมณ์ที่ร้อนขึ้น เออ จะไปตายที่ไหนก็ไป เลิกมาเกาะกูแดกได้แล้ว ระเบิดอารมณ์ลูกสุดท้ายระเบิดก่อนที่ผักกาดจะวางสาย แล้วยืนมองออกไปนอกหน้าต่างเพื่อสงบสติอารมณ์ตัวเอง คุยกับไอ้กิจอีกอะดิ เกตเมื่อเห็นว่าเพื่อนเย็นลงแล้วจึงได้พูดขึ้น เออสิ แม่งโทรมาทีไรมีแต่เรื่องขอตังค์ ไม่รู้แม่งเห็นกูเป็นธนาคารหรือไง ผักกาดพูดพร้อมกับเดินกลับมาหากลุ่มเพื่อน มันไม่ได้เห็นมึงเป็นธนาคารหรอก มันเห็นเป็นควายต่างหาก โบกี้พูดขึ้นบ้าง ในขณะที่สายตายังคงจ้องอยู่ที่โน้ตบุ๊ก เกตและผักกาดหันมาสบตากัน อย่างเข้าใจ เออ กูก็กำลังจะเลิกกับมันนี่แหละ ผักกาดเลยตอบไปให้เรื่องมันจบ มึงกำลังจะมากี่รอบแล้ววะ ไม่เห็นจะเลิกได้สักทีเลย โบกี้ละสายตาจากจอ แล้วหันมามองที่เพื่อนบ้าง เออ รอบเนี้ยกูเลิกจริง แต่งานนี้พักก่อนได้ไหม ปวดหัวทำไม่ไหวแล้วเนี่ย ผักกาดพูดพร้อมกับทิ้งตัวลงนอนบนโซฟา หาเรื่องอู้งานแท้ๆเลยนะมึงเนี่ย โอ้ย มึงจะบ้างานอะไรนักหนา แล้วนี่ก็ เนี่ยจะได้พักแล้วไปเยี่ยมน้องกัน เกตจึงเสริมขึ้น ค่ะ สองเสียงแล้วเนี่ย กูเลือกอะไรได้หรอ งั้นเก็บของแล้วแวะไปซื้อของฝากไอ้ดากับแม่กันเลยนะ ผักกาดเสนอความคิด คืนนี้นอนบ้านไอ้ดาต้า แล้วเอางานไปทำด้วยนะ อีโบ เกตร้องลั่น เอ้า ก็จะได้มีเวลาอยู่กับน้องให้เต็มที่ไง แต่หน้าที่ก็คือหน้าที่ โอเค แต่ไม่แต่แล้ว เก็บของแล้วตามกูไปที่รถ กูจะไปรอ ผักกาดไม่ทันได้พูดอะไร โบกี้ก็ออกคำสั่งแล้วจัดการของตัวเอง จากนั้นก็เดินดิ่งไปที่รถ ทิ้งผักกาดกับเกตให้นั่งเก็บของกันอยู่สองคน เบื่อชิบหาย ชอบทำตัวเป็นหัวหน้า ใครสถาปนาให้มันเป็นหรอ เกตกระซิบบอกกับผักกาดระหว่างที่อยู่ในลิฟต์ มันก็เป็นแบบนี้ตลอดอ่ะ มึงไม่ชินอีกหรอ ผักกาดแกล้งว่า ทันทีที่ลิฟต์เปิดบทสนทนาสักเมื่อครู่ ก็ถูกตัดทิ้งไว้ในลิฟต์ราวกับว่าไม่เคยถูกพูดถึง ทำไมมาช้ากันจังวะ กูรอตั้งนานแล้วเนี่ย จนกูโทรไปนัดแม่แล้วนะ แม่บอกว่าอีดาต้าดีใจใหญ่เลย อืมงั้นก็รีบไปเหอะ จะต้องแวะซื้อของอีกไม่ใช่หรือไง ค่ำวันเดียวกันที่บ้านของดาต้า บ้านปูนสองชั้นขนาดกลาง บริเวณห้องนั่งเล่น ทุกคนกำลังนั่งคุยกันอย่างสนุกสนานอยู่ที่หน้าทีวี ดาต้าคนป่วย มีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นเพราะกำลังใจจากแม่และเพื่อนๆ แม้ว่าใบหน้าของเธอจะเสียโฉมจนจำเค้าโครงเดิมไม่ได้แล้ว และดูเหมือนว่ากว่าแผลจะหายยังคงต้องใช้เวลาอีกนาน แม่ขอบคุณทุกคนนะที่มาอยู่กับน้อง เสียงแม่หันไปบอกกับโบกี้ขณะที่กำลังยกจานผลไม้จากในครัวไปที่ห้องนั่งเล่น ค่ะ จริงๆหนูจะมาตั้งแต่วันที่น้องดาออกจากโรงพยาบาลแล้ว แต่คนอื่นไม่ว่างสักที หนูเลยต้องรอ เพราะเกรซมันก็อยากมาพร้อมกัน ไม่เป็นไรหรอก มาตอนไหนก็เหมือนกัน ตอนแรกแม่ก็กลัวมาก ดาต้าเขาพูดแต่อยากจะฆ่าตัวตาย บอกรับไม่ได้ที่เสียโฉม ตอนอยู่โรงพยาบาลก็ละเมอจะฆ่าตัวตาย แม่ใจคอไม่ดีเลย ต้องเฝ้าตลอด ไปไหนไม่ได้ กลัวจะทำจริงๆ ยิ่งตอนกลางคืนยิ่งหนัก แต่ตอนนี้คงไม่เป็นอะไรแล้วมั้งคะ ดูก็พูดคุยได้ปกติแล้ว กลางวันก็แบบนี้แหละ พอตกดึกไม่รู้เป็นอะไร ร้องห่มร้องไห้ แล้วก็พูดแต่ว่าอยากตาย เสียงโทรศัพท์ของโบกี้ดังขึ้นขัดจังหวะ ขณะที่เธอกำลังยืนคุยกับแม่ของดาต้าอยู่ เดี๋ยวโบขอตัวไปรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ อืม ได้ เดี๋ยวแม่ยกไปเอง ค่ะ โบกี้เดินแยกออกมารับโทรศัพท์ที่นอกบ้าน สายตาสอดส่องมองซ้ายมองขวาจนแน่ใจว่าไม่มีใครเห็น แล้วถึงกดรับสาย อืม ว่าไง ขอตังค์ละสิ พี่รู้ได้ไงวะ ก็เห็นโทรไปขออีกาดก่อนแล้วไม่ใช่เหรอ แหม ก็ลองขอดู เห็นมันเคยให้ง่าย แหม พูดแบบนี้ เรามันก็เป็นได้แค่ตัวเลือกสุดท้ายสินะ เธอกำลังคุยอยู่กับกิจ กิ๊กหนุ่มมหาลัยของเพื่อน ที่อาศัยว่ารู้จักกันจากที่เคยเจอกันบ่อยๆ กิจเป็นคนหน้าตาดีจึงไม่แปลกที่สาวกลุ่มนี้จะชื่นชอบ อืม ตอนนี้อยู่บ้านน้องดา งั้นพี่โอนมาได้ไหม สัก15,000ไม่โอน โหพี่ผมเดือดร้อนจริงๆ มาเอากับพี่ พี่มีเงินสด คนบ้าอะไรจะพกเงินเยอะขนาดนั้น จะเอาไม่เอา เอา จะให้ไปเลยปะล่ะ ยังอะ พร้อมเดี๋ยวทักไป โอเค ครับ เมื่อคุยโทรศัพท์เสร็จแล้ว โบกี้ถึงได้เดินกลับไปรวมกับเพื่อนคนอื่นๆ แล้วทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดึกวันนั้น หลังจากคุยกันจนดึกแล้ว ทุกคนก็พากันเข้านอน เพราะไม่อยากรบกวนแม่ของดาต้า อีกอย่างก็อยากให้น้องของกลุ่มพักผ่อนด้วย อาบน้ำกันหมดแล้วเหรอ เกตที่มัวนอนอ่านนิยายหันมาเห็นคนอื่นๆ ในชุดนอนจึงได้ถามขึ้น ก็เออสิ ใครจะนอนเน่าเหมือนมึงล่ะ ผักกาดแกล้งว่า ไปอาบน้ำได้แล้วมึงอะ แล้วอยากจะอ่านนิยายจนเช้าก็แล้วแต่มึงเลย โบกี้หันไปว่าก่อนจะทิ้งตัวลงนอนบนที่นอนข้างเตียง ทั้งสามคนแยกลงมานอนข้างเตียงเพราะกลัวจะนอนดิ้นไปโดนแผลของดาต้า ระหว่างรอเกตอาบน้ำโบกี้ก็แอบแชทกับหนุ่มน้อยอย่างชื่นใจ น้ำอุ่นไม่มีหรอ เสียงเกตร้องถามดังมาจากในห้องน้ำ อยากอาบน้ำอุ่นก็ชั้นล่างค่ะ ผักกาดร้องตอบ เออ ไปเพื่อนหน่อยดิ โห ไม่เอาอะ ใกล้แค่นี้เอง มันไม่มีอะไรหรอก ไม่เอาอะ กูกลัว เกตยังคงอ้อนขอ ผักกาดได้แต่ถอนหายใจแล้วลุกขึ้นเดินตามเพื่อนไป มึงว่าอีโบมันคุยกับใครวะ ดูลับๆล่อๆจัง เมื่อเริ่มอาบน้ำ เกตก็เอ่ยถามคนที่ยืนรออยู่หน้าประตู ไม่รู้ ไม่เห็นมันเล่าอะไรเลยนะ ปกติมันก็ไม่เล่าอะไรอยู่แล้วปะ รู้อีกทีก็โน่น ตอนมันโดนเท เมาอย่างกับหมาถึงมาพากย์ให้ฟัง เออ มึงรีบอาบน้ำเหอะ กูง่วง คนยืนรอเอ่ยปากเร่งคนในห้องน้ำ ตาก็กวาดมองไปรอบๆ ห้องสลัวเพราะปิดไฟไปหมดแล้ว มีเพียงแสงไฟจากด้านนอก กับแสงไฟที่ลอดผ่านช่องลมในห้องน้ำออกมาเท่านั้น อีกาด เออ อะไร มึงยังอยู่ใช่ไหมเนี่ย เออ มึงรีบอาบสักทีเหอะ ผักกาดรู้สึกใจวูบๆ อยู่ๆอากาศในห้องก็เย็นยะเยือก จนพาให้ขนลุกซู่ ยิ่งมองไปรอบๆ ยิ่งรู้สึกวังเวง เหมือนมีใครกำลังมองอยู่ แต่หันไปหา ก็ไม่เจอ มีเพียงแค่ความมืดและความว่างเปล่าเท่านั้น อีเกตมึงใกล้เสร็จยังเนี่ย ผักกาดตั้งสติแล้วเลิกมองไปในที่มืด แต่เลือกที่จะโฟกัสจุดที่แสงไฟส่องถึงเพื่อตัดความกลัว แต่พอก้มมองที่ปลายเท้าตัวเอง กลับพบว่าแสงไฟที่ลอดผ่านช่องลมในห้องน้ำกระพริบวาบคล้ายกับมีบางอย่างเคลื่อนผ่านด้วยความเร็ว ยิ่งจ้องมองดีๆ ก็ยิ่งเห็นได้ชัด ตุบ ผักกาดละสายตาจากแสงไฟที่ปลายเท้า แล้วมองไปยังเสียงของหล่นที่กลางห้อง หัวใจคนที่รออยู่หน้าห้องน้ำเริ่มเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ เมื่อเพ่งมองดูดีๆ คล้ายกับว่ามีคนกำลังก้มเก็บอะไรบางอย่าง รูปร่างเหลี่ยมๆ คล้ายกับหนังสือ แม้จะรู้สึกกลัวอยู่ในใจ แต่ผักกาดก็เลือกที่จะก้าวเท้าเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ว่าสิ่งที่เห็นตรงหน้านี้คืออะไรกันแน่ ขาเลี้ยวค่อยๆก้าวเดินไปยังเงามืดที่ห่างออกไปอีกฟากของบ้าน อีกาด โอ๊ย เสียงของเกตทำให้ผักกาดต้องชะงักและหยุดหันไปร้องใส่ นี่มึงจะหนีกูเหรอ หนีบ้าอะไรของมึง ก็เห็นเห็นอยู่ว่ามึงกำลังจะเดินไปอ่ะ เปล่า เออ ขึ้นห้องเหอะ กูง่วงแล้วเนี่ย ผักกาดหันกลับไปมองที่เดิมอีกครั้ง ก่อนที่จะเดินขึ้นบันไดเพื่อกลับขึ้นห้อง แต่ก็มีเพียงความมืดสลัวไม่มีเงาอะไรอย่างเมื่อครู่นี้แล้ว หลังจากที่ทุกคนอาบน้ำและเข้านอน แสงไฟในห้องก็มืดสนิท มีเพียงแสงไฟจากจอมือถือของโบกี้ที่ยังส่องสว่างอยู่เพียงคนเดียว ไงไง ใกล้ถึงยัง ถึงทางเข้าหมู่บ้านแล้วพี่ ออกมารอเลย เมื่อรู้ว่าทุกคนต่างหลับกันหมดแล้ว โบกี้จึงได้ลุกนั่งแล้วเช็คดูอีกครั้งว่าเพื่อนคนอื่นหลับหมดแล้วหรือยัง ก่อนจะย่องออกจากบ้านไปแล้วเดินต่อไปอีกหน่อยเพื่อให้พ้นสายตาคนในบ้าน เฮ้อ นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว เมื่อคนที่นัดมาถึง โบกี้ก็ทำท่างอนใส่ แต่เพื่อเงินอย่างไรแล้วเด็กหนุ่มก็ต้องง้อเธอ คิดถึงก็ต้องมาหาสิ หรอ คิดถึงพี่หรือคิดถึงเงิน โห คิดถึงพี่ดิ แล้วเพื่อนไปไหนแล้วอ่ะ เพื่อนอะไร อ๋อ อีกาดอะเหรอ นอนหลับไปตั้งนานแล้ว โบกี้ประชดประชัน มาเอาเงินเราแท้ๆ ยังจะถามถึงคนอื่น ไม่ใช่ ตอนแรกผมขับรถมาไกลๆอ่ะ เห็นพี่ยืนอยู่กับเพื่อน เพื่อนพี่ก็ยืนอยู่ตรงหน้ารั้วนะไม่ใช่เหรอ นึกว่ามากับพี่เกสซะอีก กิจว่าพร้อมกับชี้ไม้ชี้มือ เล่นอะไรเนี่ย พี่ไม่ขำนะ ผมเห็นจริงๆพี่ แต่พอขับเข้ามาใกล้ๆอ่ะ เห็นว่าพี่ยืนอยู่คนเดียว ก็พี่ออกมาคนเดียว คนอื่นหลับหมดแล้ว อย่าพูดแบบนี้ได้ปะ หรอ สงสัยจะตาฝาด ง่วงด้วยเนี่ย นัดมาซะดึกเลย ก็รอคนอื่นนอนไง ไม่ยอมเลิกกับอีกาสักที ก็ต้องหลบๆซ่อนๆกันอยู่แบบนี้แหละ โหพี่ก็จะเลิกแล้วเนี่ย อ่ะ นี่ตัง น่ารักที่สุดเลยครับ ทะลึ่ง เมื่อได้สิ่งที่ต้องการแล้ว กิจก็ขับรถกลับไปอย่างเร็ว ทิ้งให้โบกี้ต้องกลับเข้าบ้านด้วยความหวาดกลัวคนเดียว แม้จะเป็นหมู่บ้านจัดสรร แต่กลับเงียบกริบ เพราะทุกบ้านต่างพักผ่อนนอนหลับกันหมดแล้ว โบกี้เดินเข้าบ้าน เปิดประตูรั้วอย่างเบามือ แต่พอเดินเข้ามาถึงหน้าประตูกลับเห็นเงาสะท้อนของใครบางคน ยืนจ้องอยู่ที่ด้านหลัง ผ่านกระจก ด้วยความตกใจ โบกี้จึงรีบหันกลับไปดู แต่กลับพบว่ามีเพียงความว่างเปล่า เฮ้ย สงสัยจะง่วง คิดได้อย่างนั้น โบกี้ก็หันกลับมาอีกครั้งเพื่อที่จะเปิดประตูบ้าน พรึบ เสียงวัตถุบางอย่างลอยตกลงมาจากชั้นสอง เมื่อแหงนขึ้นไปดูบนรั้ว โบกี้ถึงกับร้องลั่น จนทุกคนในบ้านต้องพากันตื่นแล้ววิ่งลงมาดู โวยวายอะไรวะอิ เกตที่วิ่งลงมาถึงก่อน เมื่อเห็นร่างของดาต้าห้อยอยู่กับรั้วเหล็กในสภาพถูกเหล็กแหลมปักคาอยู่ที่คอ จนร่างห้อยต่องแต่งก็พลอยร้องขึ้นมาอีกคนนึง ดาต้า เมื่อแม่เห็นสภาพลูกสาวก็ถึงกับเข่าอ่อน และปล่อยโฮจนเป็นลมล้มฟุบลงไปที่พื้น คนที่เห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ดาต้าหล่นลงมา โดนเหล็กเสียบเข้าที่คอ เห็นภาพเด็กสาวดิ้นด้วยความเจ็บปวดกระทั่งสิ้นใจอย่างโบกี้ล่ะ จะขวัญผวาขนาดไหน และที่สยองไปกว่านั้นก็คือ เธอเห็นผู้หญิงลึกลับ ยืนก้มหน้าหัวเราะอยู่อีกฟากของรั้ว ผมเผ้ายาวรุงรัง ที่คอมีเชือกไนล่อนผูกไว้ ลากยาวไปจนถึงพื้น ไม่บอกก็น่าจะรู้กันดี ว่าเธอคือใคร